ก็ขอย้ำเพื่อความเข้าใจข้วันดาแทนพุทธบริษัทว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรกการที่จะหนีนรกได้ก็คือหนึ่งตามคําแนะนําของพระพุทธเจ้าว่าหนึ่งคิดถึงความตายไว้เสมอไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าความตายอาจจะมีในวันนี้ก็ได้ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสกับคำนะของเปรศการี ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่วความตายเป็นของเที่ยงท่านนั้นหลายจงอย่าประมาทในชีวิตคดว่จะตายวันนี้ไว้เสมอหลังจากนั้นก็สร้างความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเต็มใจไม่สงสัยในความดีของท่านต่อไปก็ทรงสินให้บริสุทธิ์อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท พระเจ้าทรงตัดว่าเป็นการหนีนรกได้อย่างดีมากแต่ว่าจงอย่าปล่อยอา,อารมณ์ใจให้ตกใน,นได้ของความต่ําต้องดึงใจไว้ใน,นได้ของความดีนั่นคือฝึกสมาธิจิตและปัญญาการฝึกสมาธิจิตปัญญาท่านพุทธบริษัทก็ขอน้อมนำอภุธธานสติกรรมฐานขึ้นมาก่อน การฝึกสมาธินี่สมาธิแปลว่าการตั้งใจให้จิตใจตั้งไว้ว่าเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจถ้าจะไปทางไหนมาทางไหนเห็นรูปพระพุทธเจ้าที่เขาทําด้วยกระดาษก็ดีหรือทําได้วยฟางเรือสั่งก็ดีปั้นด้วยดินก็ดีปั้นด้วยปูนก็ดีรอด้วยโลหะก็ดีจิตใจพร้อมยอมรับนับถือยกมือไหว้ ถ้าในสถานที่นั้นไม่ควรในการไหว้ระคุณมากเกรงว่าเขาจะติถินินทาเพราะจิตใจของเรานี้ยังอยู่ในโลกกระมทั้งแปดระการคือยังติดอยู่ในลาบแล้วก็มีความเดือดร้อนในการไม่มีลาบลาบเสื่อมไปติดอยู่ในยศเดือดร้อนในการเสื่อมยศยังหวั่นไหวในคำนินทาพอใจในคำตนเสริญ พอใจในความสุขไม่พอใจในความทุกข์ธรรมดาขอนชาวโลกเป็นอย่างนี้ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่านาถโลเกออนินทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกแ้เราก็รู้แล้วแต่ว่ายังหวั่นไหวอยู่ในเมื่อจิตยังหวั่นไหวอยู่ก็อย่าฝืนสังคมมากนักถ้าสังคมนั่นเข้ามายกมือไหวเราก็ไม่ไหวก็ได้ แต่ใจพร้อมยอมรับทับถือด้วยความเคารพจริงด้วยจริงความจริงใจถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ได้ถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแน่เป็นผู้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าแน่ในตอนที่เจได้มาพูดมาถึงวิธีปฏิบัติให้จิตเป็นสมาธิให้ใช้กำลังและเวลาเพียงไม่มาก กำลังนี่จงอย่าให้เครียดปัญดาแทนพุทธบริษัทถ้าเครียดเกินไปไร้ผลต้นเชื่อองค์สมเด็จพระทศพลคือพระพุทธเจา้าถ้าว่ายอ่อหย่อนเกินไปก็ไร้ผลอีกคําว่าการมสุขานิการนิโยคท่านแปลว่ายอ่อหย่อนแต่ความจริงการมะแปลว่าความใคร่เพราะเวลาที่ภาวนาไปพิจารณาไปนึกถึงไป เลยเกิดอยากจะได้สมาธิขั้นนั้นอยากได้ฌานขั้นนี้ในเวลานั้น <c oughs> อารมณ์พุ่งร่านก็เกิดไม่เกิดผลใช้ไม่ได้อีกต้องทําใจแบบสบายๆให้อารมณ์เป็นสุขถ้าความสุขมันหมดไปไม่ได้ความหวั่นไหวไม่ได้ความพุ่งร่านแล้วก็เลิกเสียก็หมดเรื่องหมดราวทำเอาแกการแค่มีกำไรอย่าทำให้มันขาดทุนอย่าฟื้น จารย์ก็บอกว่าอีตาแก่คนนี้แกสอนให้คนขี้เกียจอาตมาก,ก็ยอมรับได้บอกมาแล้วแต่ตอนที่เจ็ดว่าถ้าขี้เกียจทำน้อย,อยๆจะได้ผลมากใ้เอาก็ยังมีวิธีวิธีหนึ่งที่วันดาท่านครูบาอาจารย์หลายผู้ทรงคุณพิเศษจริงๆอาตมาต้องขอยอมรับว่าท่านดีสอนมานั่นทรงคุณพิเศษจริงๆ ถามว่าทราบได้ยังไงก็ต้องตอบว่าทราบด้วยกำลังใจของท่านในการที่จะนึกในใจอาตมาไม่รู้เรื่องแตท่ที่ท่านแสดงออกมาทางกายทาวาจาสิอย่างนี้รู้เรื่องเพราะคนยาตมาไม่ใช่คนได้เจตวิญยญาณยขั้นวิเศษวิโสถ้าว่านิดหน่อยอาจจะยังไม่ได้ก็ได้ นั่นก็หมายความว่ายังไม่ได้ดีพอที่รู้ใจคนแต่เวลานั้นเรานึกอะไรไม่ได้กันเลยอาตมานึกเรื่องอะไรขึ้นมาท่านพูดเรื่องนั้นทันทีทั้งทังที่ยังไม่ออกจากปากคือว่าท่านคุยกับคนอื่นอาตมานึกภับเรื่องนี้ขึ้นมาท่านหันมาพูดเรื่องนั้นทันทีอย่างนี้ต้องยอมรับว่าท่านมียานพิเศษจริง แต่ท่านจะเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าก็ไม่จําเป็นต้องพิสูจน์กันจะต้องไปพิสูจน์กันทำไมคนรู้ในขั้นนั้นแล้วรู้จิตใจันขั้นนั้นแล้วไม่ต้องพิสูจน์เป็นพระอรหันต์หรือเปล่าท่านจะเป็นหรือไม่เป็นในเมื่อท่านรู้อารมณ์คิดก็แสดงว่าจิตละเอียดมากจิตถ้ามีความสะอาดมากล้วก็ยอมรับ,บทับถืพระประเภทนี้อาตมาเมื่อหนุม่มๆบวชใหม่ๆ ระยะนั้นพบหลายองค์แต่และองค์ก็มีการแนะนําเสมออย่างเดียวกันนั่นก็คือว่าเวลาตอนหวค่แท่านบอกว่าตอนหัวค่ำใน,นอยาขยันมากนักการนึกถึงพระพุทธเจ้านึกเวลาไหนก็ได้ไม่ห้ามเวลาถ่ายอุจาระปัสสาวะก็นึกถึงได้ไม่เป็นไรเรื่องตอนนี้ระบรรดาแต่พุทธบริษัท เมื่อจะมาฝึกใหม่ๆท่านรุ่นพี่ท่านเคยแนะนําว่าเวลาไปถ่ายอุจาระก็ดีว่าเป็นการปรามาสกับพระเจ้าวความจริงรุ่นพี่ท่านไม่ได้ฉลนดจริงไปเจอพระที่มีความสําคัญจริงๆที่ก็บอกว่าภาวนาได้นึกถึงได้ทุกเวลาจะถ่ายอุจาระปัสสาวะจะเดินไปเดินมาอย่างนี้ก็ใช้ได้ยิ่งดีใหญ่ เพื่อบอกว่าถ้าเวลาเราจะตายเวลาทายุจระปัสสวะจะทำยังไงถ้าปล่อยว่างตอนนั้นกําลังใจเราเกิดฟุ้งซ่านไปถึงด้านอากุศลก็จะพาให้ใจของตนและอาทิตย์สมานกายของตนลงรารไปท่านแนะน <c oughs> ําดีแต่ก็รแนะนําด้านไอกเอากําไรท่านบอกว่าการปฏิบัติเนี่ยเราต้องปฏิบัติให้มันง่าย แล้วได้กําไรสูงสงูนักค้ากําไรแะ่ไม่เกินคนถ้าเกินคนนั่นก็หมายความคิดต้องการกําไรเลยนิพพานนี่เกินคนแน่ถ้าเป็นมนุษย์ต้องการนิพพานยังไม่เป็นการค้ากําไรเกินคนเพราะว่ามนุษย์ทุกคนจะพบจุดความสุขจริงๆก็คือที่นิพพานยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดจะถือว่ามีความสุขจริงจังนั้นไม่ได้ การอากําไรแท้บอกว่าอย่างนี้เวลาขวค่ําอย่าลืมว่าเราเหนื่อยมากมเาหนื่อยตั้งแต่ตื่นใหม่ๆเมื่อตื่นขึ้นมากายไม่ทํางานแต่ใจมันคิดแล้วพอถึงเวลาค่ําร่างกายอยากพักผ่อนเพราะเหนื่อยมามากถ้าเราไปเคร่งเครียดตอนนั้นจะลาบากผลดีจะไม่เกิด ไอ้ร่างกายมันจะพักความง่วงมันก็เกิดเราก็จะฝืนความง่วงคิดว่าเวลานี้ต้องทําใช้เวลาเท่านั้นใช้เวลาเท่านี้อารมณ์จิตก็จะเกิดไม่ทรงตัวเมื่อความง่วงเข้ามาครอบงำความดีก็ไม่เกิดการนึกถึงอะไรจริงจังก็ไม่มีนี่ก็แนะนําว่าถ้าทําไปจะนั่งก็ดีจะนอนก็ดีจะยืนก็ดีจะเดินก็ดีการจเจริญสมาธิหรือวิวอววปัสสนาญาณ ไม่ใช่นั่งอย่างเดียวนั่งนอนยืนเดินใช้ได้ถ้าอยู่ตาลำพังจะนั่งแบบไหนนั่งเก้าอี้นั่งคาตมาตนั่งพับเพียบนั่งเยื้อคานั่งห้อยเท้าได้ทุกอย่างนอนก็ได้เองกายก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้เดินเขาเรียกโจงกรมเปนว่าทําได้ทุกดิยาบทแต่ถ้าบังเอิญเกิดความเคลียความวุ่นขึ้นมา ล้วบอกจงอย่าฝืนนอนเลยนอนแล้วจับลมหายใจเข้าออกจับคำภาวนาเพียงเท่านี้ถ้าภาวนาให้หลับไปถ้าขณะใดถ้าจิตยังไม่ถึงฌานจิตมันจะยังไม่หลับถ้าจิตถึงฌามนมาลายตัดหลับทันทีถ้าท้านก็นบอกว่าเราหลับไปกี่ชั่วโมง อ่นถือว่าเป็นการทรงชานนั้นทรงฌานนั้นตลอดเวลาที่เราหลับจึงกว่าจะตื่นถ้าตายไปในเวลาหลับจะมีผลต่างกำลังชานทันทีนั่นคือตกนรกไปได้แล้วข้อนี้บรรดาเทนพุทธบริษัทโปรดทราบว่าขั้นของสัโญอดสามทำอะไรไม่หนักถ้ามีกำลังใจแค่ปฐมฌานใช้ได้ สมาธิไม่สูงเลยคำว่าประมา่านเป็นเครื่องสังเกตก็คือว่าขณะที่ภาวนาอยู่ก็ดีหรือพิจารณาอยู่ก็ดีรู้ล,ลมไม่ใจเขาออกก็ตามในตอนนั้นหอ้เราได้ยินเสียงภายนอกทุกอย่างได้ยินชัดเจนแจ่มใสต่างกำลังที่เขาส่งเสียงกัน ในขนาดนั้นเราสามารถภาวนาก็ได้พิจารณาก็ได้ไม่ลำคาญในเสียงอย่างนี้ท่านเรียกว่าธรรมชาญไม่มีอะไรหนะักนี่เป็นวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีเบาๆแ้ะก็การเจริญพุทธานธวุตติกรรมฐานนีบ่บรรดาแต่พุทธบริษัทถ้าใช้กำลังใจจับพระรูปวิมชพม,มพุทธเจ้าได้จะเป็นการดีมาก แต่ว่าท่านที่จะทำอยางนี้ได้เฉเพาะที่ท่านได้ทิพยคุายานในหลักสูตรของวิชาสามเท่านั้นกับหลักสูตรของปัญญาถ้าได้มโนยิทธิซึ่งมีทิพยคุายานอยู่ด้วยจึงจะทําได้ถ้าเราไม่ได้หมดสองหมดนี้ก็ใช้จับรูปพระพุทธรูปตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นหรือตอนที่เจ็ด ตอนนี้ก็มาคุยกันการแนะนำเอาไว้แค่นี้พอทําแค่นี้พอถ้าถามว่าทํานิดนิดหน่อยจะมีนสิสงหรือจงอย่าลืมว่าทาครั้งละนิดครั้งละหน่อยทำครั้งละน้อยสองสามนาทีย่อมมีอนิสงขณะที่เราทําจิตไปสมาธิเมื่อไรเวลานั้นจิตว่างจากกิเลสทันทีพระพุทธเจ้าก,กล่าวว่าบุคคลใด ทำจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งเป็นกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌานความดียาสะสมตัวอยู่เสมอถ้าถามว่าคนที่ทําความดีวันเล็กวันน้อยตายแล้วจะมีอานิสงส์อย่างไงจะมีผลเป็นประการใดความจริงเรื่องราวในพระพุทธศาสนาก็มีมาก แต่วันนี้ต้องของประธานอภัยกับบรรดาท่ <c oughs> นานพุทธบริษัทในฐานะที่จะมาต้องซ้อมตายมาหลายวาระการตายนี่มันตายจริงๆไม่ได้ซ้อมแต่ตายแล้วกลับฟื้นคือข,ข,ขึ้นมาของประธานอภัยดื่มน,น้ำด้วยกเมันกลับฟื้นขึ้นมาย่อมมีผลในการตายครั้งนั้นนั้น <c oughs> ข้อความตายตอนต้นมาคุยกันและเวลาสักประมาณสิบสี่นาทีท่านนั่นหลายจะได้ทราบว่าการนึกถึงพระพุทธเจ้าวันละเล็กวันน้อยทุกทุกวันย่อมเมนีนสงอาตมาเองเมื่อสมัยที่เป็นเด็กต้องถือว่าพอจำความได้ท่านแม่ก็บอกให้ภาวนาว่าพุทโธ แต่การภาวนาของเด็กไม่มีอะไรจริงจังถ้านึกในใจท่านถือว่าไม่ได้ภาวนาตามที่ท่านสัง่งต้องภาวนาให้ท่านได้ยินคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธอย่างนี้สามครั้งเท่านี้ท่านบอกใช้ได้หลับได้ต่อไปนึกยังไงก็ไม่ว่าวันนอนลงไปพับต้องังคับเอาภาวนาพุทโธให้แม่ฟัง อาตมาเป็นเด็กไม่ภาวนาก็ไม่ได้เพราก็เครื่องลงอาญาอยู่ใกล้ท่านคือไม่เร็วแต่คืนขัดคำสั่งเดี๋ยวไม่เร็วก็วิ่งมาแล้วไอ้เจ้าไม่เร็วเนี่ยมันก็แปลกมันปฏิบัติตามคำสั่งของมือของท่านเด็กขาดทันทีทันใดไอ้การกลัวทำไมกลัวใครก็บอกกลัวไม่เร็วไม่กลัวแม่ แม่จริงๆไม่น่ากลัวแต่ไม่เดียวน่ากลัวมากถ้าวันไหนเมื่อเอินนอนหลับไปก่อนไม่ได้ภาวนาว่าพุทโธท่านฟังหรือว่าจะว่าพุทโธแต่ว่าดังหรือไม่ดังก็ตามท่านไม่ได้ยินเมื่อเอินเข้าที่นอนก่อนท่านแล้วก็หลับไปเข้าไปแล้วถ้าจะตลุกให้ตื่นให้มาภาวนาว่าพุทโธก่อน ก่อนจะหลับนี่ต้องภาวนาพุโทโธก่อนเราจะบอกว่าพุทธว่าแล้วคุณแม่ทําไม่ไม่รับฟังบอกต้องว่าเดี๋วนี้ก็นอนว่าทั้งท่านเองก็พุโทโธพุธโทโธพุธโทโธก็ไม่ใช่พุโทโธไปไกลไปพุโทโธไปท่านก็ไม่ว่าอะไรหลับก็หลับไปอาศัยอย่างนี้จนทั้งเป็นเด็กตัวอายุสิบปีเสร็จแต่ว่ามาโตขึ้นมาหน่อยเกิดการกลัวผี ไอ้ผีเนี่ยจะมากลัวจริงๆเคยเห็นผีบ้างหรือเปล่าก็จําไม่ค่ยได้นักตอนเป็นเด็กไต้ความรู้สึกมันกลัวมากถ้ามีใครเขาเผาศพกันที่ไหนถ้ามีบีภาดตดนเสียงแต่พลมอนก็ดีหรือตีกรองประคมศพก็ดีตอนนั้นนอนไม่ได้แล้วคนเดียวนั่นนอนไม่ได้ต้องหาเพื่อนนอน เวลาจะนอนก็ต้างหาอะไรมาทับทับตีนมุงกุดล่องเกรงว่าผีจะลอดจากล่องขึ้นมาบ้างเกรงผีจะลอดมุงข้ามาบ้างเอาละมาทับตีนมุงเขไว้ความกลัวมันกลัวขนาดนี้น้าเวลากลางวันเข้าห้องเข้าห้องข,าข้างในขือในห้องน่ะเขาใช้งานไปหยิบอะไรในห้องก็ตามก็ยังกลัวผีตอนกลางวัน ทั้งทั้งที่ผู้ใหญ่นั่งอยู่ข้างนอกก็ยังกลัวเวลาไปหยิบของแล้วเวลาเดินออกไม่เอาหน้าออกคำหลังออกถอยหลังมหาประตูกเกรงว่าผีจะมาจับหลังในเมื่อท่านแม่เ่านบอก,กว่าถ้ากลัวผีอย่างนี้ปกติผีนี่กลัวคำมามโฑโธคือกลัวพระพุทธเจ้า เป็นอนุนวาตในเมื่อท่านบอกท่านก็นเลยบอกว่าต่อน,นี้ไปท่านนึกถึงความกลัวเกิดขึ้นมาอะไรให้ภาวนาวาพุทโธทันทีถ้าอย่างนี้ผีจะไปไกลแสนไกลให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนว่าขอบาร,รมีของสมเด็จพระ,ระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงช่วยกำจัดผีไปให้ไกลแสนไกลและภาวนาวาพุทโธในเมื่อความกลัวเกิดขึ้นมาอะไรก็ภาวนาวาพุทโธ ความไม่กลัวไม่เกิดขึ้นก็ไม่ภาวนาพระพุทธองญาติโยมฟังตอนนี้แล้วก็จําไม่ได้นะว่าตมาตอนเด็กไม่มีอะไรจริงจังกับพระพุทธเจ้าแต่ว่าเป็นเรื่องแปลกตอนมาบทแล้วนีงเข้าใจชัดตอนที่บทใหม่ๆพรรษา,า,าแรกอยู่กับหลวงพ่อปานคืนวันหนึ่งลูกก็มาเช้ามุดเจริญพระกรรมฐาน ช้ามืดก็ตอนตีสองก่อนหน้าตีสองนิดต้องตื่นแบบนั้นทุกวันเวลานี้ก็ยังตื่นไปแบบนั้นเป็นปกติเพราะชินกับเวลาการตื่นเวลาตีสองก่อนหน้าตีสองประมาณครึ่งชั่วโมงตื่นก็เ,เดี๋ตีหนึ่งครึ่งถ้าเกินไปบ้างล้างหน้าล้างตาเสร็จทำวัดสมดมนต์เสร็จ,รจถึงเวลาตีสองตรงลุกขึ้นจเจริญพระกรรมฐาน คือมานั่งเป็นกรรมฐานภาวนาตามอธัธยาศัยมาวันหนึ่งพอตื่นขึ้นมาเปิดหน้าต่างจะลางหน้าเห็นผีไม่มีหัวมันโดดใช่ไมเมียโอ้โหเยอะแยะจำนวนทั้งสองร้อยคนกว่าโดดที่ชานตึงตังคมคลามก็มองดูอะไรกันแน่เห็นว่าผีไม่มีหัวทั้งนั้นก็เลยสงสัยตอนนั้นจิตความกลัวไม่เกิดไม่เกิดขึ้น ว่าไอ้พวกนี้ไม่มีหัวทำไมโดดได้เลิกล้างหน้ามาสวดมนต์ม,นมาไหว้พระสวดมนต์มันก็โดดก็มมตามมาโดดในกุฏินั่งกรรมฐา,านมันก็โดดไกลๆก็ช่างมันใจสบายพอถึงตีสี่เลิกพระพระลุกขึ้นสวดมนต์ตอนนั้นไปนอนเจ้าผีตนหนึ่งโดดเข้ามาคล่อกออก็กต,กตั้งใจจะเอามือขวาหยิบไม้หยิบ ไว้ตีผีตีมันมันก็กดมือขวาไว้เพราะจะมือท้ายหยิบมันก็กดมือซ้ายไว้กดแขนซ้ายไว้เรียกว่ายังไงมันก็ว่าตามว่าคาถาขับผีเพราะว่าไปจกมันบอกว่ากูไม่กลัวว่าอีบทหนึ่งมันบอกบทนี้เหมือนได้ครึ่งเดียวมันเลยว่าต่ออีครึ่งมันได้ว่าผีคนนี้เรียนมามาก ต่อไปก็หมดท่าไม่รู้จะทำแบบไหนก็เลยนึกในใจว่าโอ๋หนอโลกนี้ไม่มีใครดีกว่าพระพุทธเจ้ามนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพงศ์ก็ดีเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าทั้งหมดไม่มีใครเหนือท่านนึกถึงบารมีของพระพุทธเจ้าคอยช่วยกำจัดผีตัวนี้แล้วน,นึกภาวนาในใจว่าพุทโธแ้ะเป่าพเพรียวเจ้าผีก็โดดโขกเมง,งเก่งแก้โดดวิง่งหนีไปเลย นี่ธรรดาท่านพุทธบริษัทความจริงท่านแม่บอกสมัยเป็นเด็กๆจะว่าท่านหลอกเขไม่ได้ผลมากรดปรากฏสมัยมาบวทพรรษาแรกแล้วมาว่าถึงผลงอีกผลหนึ่งต่อมาอายุสิบปีเศษๆก็เกิดเป็นโรคอหิวาตายกับเขาแล้วตอนเป็โรอหิวาใหม่ๆร่อมเติมท้องเดินใหม่ๆ ท่านแม่ก็ภาวนาว่าพุทโธแล้วท่านเอาพระพุทธรูปมาตั้ง้เห็นแ็้วท่านมองดูพระพุทธรูปแล้วว่าภาวนาว่าพุโทโธพระพุทธเจ้าจะช่วยหายโรคมันเจ็บมันเสียดท้องหรือเกิดมันเจ็บท้องมากท้องถ่ายก็เพียรมีความร้อนสูงพอถ่ายสามครั้งก็เริ่มจะหมดสติหมดแรง หมดแรงแต่สติอย่างดีใจก็ภาวนาพระพุทโธตอนนี้เลื่มตาก็ไม่ค่อยจะไหวกายขยับไม่ไหวใจก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปคิดว่าขอพระพุทธเจ้าโปรดช่วยหายโรคโดปเถอะเห็นจะเป็นแบบเดียวกับมัตตกลีเทพบุตรภาวนาไปภาวนาไปเห็นภาพพระพุทธรูปตอนนี้หลับตาแล้วไม่อยากเลื่มตา เห็นภาพรูปลอยข้างหน้าสายเจ้วสายสะอาดมากเหลืองอร่ามภาวนาไปภาวนาไปพระรูปใหญ่ขึ้นมาทุกทีทุกทีผลที่สุดก็กลายเป็นพระสงฆ์แต่ว่าสวยงามมากยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นตอนนี้ร่างกายไม่รู้สึกทุกขเวทนาเพราะโมไปสนใจความสวยของพระพุทธเจ้าเสีย ตอนนั่นเองจิตออกจากร่างที่เรียกว่าทิสมานกายเมื่อจิตมันออกจากร่างไปก็ปเป็นคนแต่ไม่ใช่คนปกติเป็นคนผิดปกติไอ้คนผิดปกติเขาเรียกคนบ้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบเมื่อเป็นแก้วเมื่อนิสัยเป็นแก้วสวยจริงๆแล้วพื้นเสื้อก็ดีกางเกงก็ดีมีชด,ดาด้วยเป็นทองคําทั้งหมด แล้วก็เหนือทองคําผิวทองคำนมดประดับไปด้วที่เพชแรแปลวพราแปเป็นยักษ์เป็นเพชรสวยเป็นรากายมากสวยมากร่างกายทั้งหมดจะยกแขนยกขาขึ้นมายังไงก็ตามีมันเบาหมดจะยกย่างไปตรงไหน,นมันเบาหมดร่างกายไม่ใช่เดินมันมันลอย,ลอยมันเบาเหมือนก็นุ่นปลิวลมตอนนั้นก็ไปหาท่านแม่มาไปหาท่านลุงมางเรียกใครก็ไม่มีใครสนใจ ทุกคนก็นั่งมองแต่ศพที่ตายอยู่ตอนนี้บรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทก็ผู้รับฟังอาจจะสงสัยถามว่าชิดดียดายร่างกายไหมก็ต้องตอบว่าเวลานั้นไม่รู้สึกเสียดายเลยไม่อยากได้มันด้วยมันสุกกระเลกเพื่อเกินมันมีแต่ความสุขรกระเลกมีแต่ความเศร้าหมองมาดูกายใหม่มันสวยมาก ขนาดเนื้อเป็นแก้วสายเจ้าพื้นทั้งหมดของผ้าเสื้อกางเกงมันเป็นทองคําทั้งหมดเครื่องประดับประดาวสวยสดงงามแล้วประดับไิเพชรเพชรนี่เต็มไปหมดผ้ายาวขนาดไหนเพชรประดับเต็มขนาดนั้นไม่เห็นเนื้อทองของเสื้อผ้าเลยในเมื่อไม่มีใครสนใจก็ไปย,ยืนอยู่หลังบ้านคิดว่าจะยืนเที่ยวหลังบ้านยังไม่คิดจะไปไหน เห็นคนเดินกันมาประมาณสองอคนมีหนหน้าสูงใหญ่มากคนทุกคนที่ตามมาหัวแค่เอวบ้างไม่ถึงเอวบ้างแล้วมีสองคนขนาดกลางมีคนไทยมีคนหลังหนึ่งคนเวลาบรรเหลือน้อยบรรดาเท่านพุทธบายัทวก็ถามคนหน้าวันลุงจะไปไหนครับเขาก็กางตำราออกมาเปิดพับเขาบอกหลานไม่อยู่ในบัญชี ไปกับลุงไม่ได้กลับเขาบานเสียอาแต่มาก็นึกแต่จใจอาต่ลุงนีบ่าถามว่าไปไหนดันบอกก็ไม่มีในบัญชีแกเย็บบอกเราว่าไปไหนสักคาก็ไม่บอกต่อมากรถามคนตรงกลางตนหลังเขาก็พูดเหมือนกันก็เลยปล่อยเขาเดินไกลไปประมาณสักหกิโลก็เดินตามไปเรื่อยๆ มันไม่รู้สึกหน่อยเขเข้าป่าขึ้นเขาลงเขาไปเข้าป่าดำมอะไปเรื่อยๆพอถึงป่าสูงใหญ่เขาก็เกิดสมวจคนด้านทั้งด้านโน้นเป็นนรกยืนอยู่บนยอดเขาเห็นสำนักของวายายมมีอาคารสามหลังและมีคนประเภทเป็นมนุษย์เรายืนเป็นกลุ่มๆก,กลุ่มประมาณร้อยคนบ้างเกินร้อยเกินร้อยคนบ้างมีคนตัวใหญ่ๆแบบนั้นถือค้อนบ้างถือหอกบ้างถือกระบอกมาคุมอยู่กลุ่มละคน ถามท่านลุงว่าที่นั่นแดนอะไรท่านบอกว่าที่นั่นเป็นสำนักของพญายมภาพคนที่เห็นนั่นเคยไปจากนรกให้ไปเกิดแล้วกลับไม่ทําความดีเขาจับนำมาลงโทษใหม่เห็นคนเดินออกมาจากสำนักพญายมท่านบอกนั่นพญายมตัดสินแล้วต้องไปสู่นรกชี้เป็นในขนดข้างหน้าไกลามากแต่ว่าเป็นทะเลเพลิงจับทองฟ้า ท่านบอกโน่นเอาไปที่โน่นถามได้บอกว่าผมอยากจะลงไปดูได้ม้่งได้ไหมท่านบอกไม่ได้หลานคนที่ภาวนาด้วยพุโทโธเระ่งหลังก็ตามหรือภาวนาว่ายังไงก็ตามถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าไว้เป็นปกติคนประเภทนี้ลงไปในแดนนั้นไม่ได้ถ้าลงปล่อยลงไปลงมีโทษจะต้องถูกทำโทษห้อยหลานกลับ ท่ก็นแนะนาว่าทีหลังถ้าต้องการจะรู้อะไรนึกถึงลุงแล้วมาทีน่นี่ลุงให้ดูทุกอย่างก็เป็นความจริงทีหลังพอนึกพับก็ไปถึงที่นั่นทันทีนึกถึงลุงลุงก็มาถึงอยากดูนรกลุงให้ดูนรกอยากดูนางฟ้าเทวดาวิมานท่านเห็นหมดอุกใ่ใกล้ๆเป็านนว่าบรรดาแต่พุทธบริษัทหลายการคำภาวนาว่าพุทโธไม่จะเล็กน้อย ถ้าจิตช่ำชองขึ้นใจประโยชน์มันเป็นอย่างนี้ตกนรกไม่ได้แต่ว่าเวลานิยาพูดไปก็พูดไม่ไหวบรรดาแ่านพุทธบริษัทเพราะเวลาหมดพอดีสำหรับในต,ตอนนี้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแด่บรรดาแ่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี